ค่ะกลับเรียนท่านประธานนะคะดิฉันนงลักษณ์ก้านเขียวนะคะ หมายเลขศูนย์ห้าแปดนะคะกลุ่มสี่ สาธารณสุขค่ะ ได้ฟังท่านอาจารย์วิวัฒน์รุ่งแก้วพูดแล้ว ชื่นใจนะคะแล้วก็ ตื้นตันใจมากเลย ในส่วนตัวของดิฉันเองนะคะ บอกได้เลย ว่าทำงานที่รพสตมา สามสิบเจ็ดปีนะคะทำด้วยความทุ่มเทแล้วก็เสียสละ นะคะ วันหนึ่ง วันหนึ่งก็เกิดความ พอละ นะคะ เลยลาออก นะคะหนูลาออกมาได้สี่เดือนนะคะ เพราะ หลายๆอย่างนะคะแต่สิ่งที่จะพูดวันนี้นะคะ ที่ท่านอาจารย์วิวัฒน์พูดในส่วนของรพสตนะคะ เคยฝันนะคะว่าจะทำยังไงให้เป็นรพสตในฝันอยู่อนามัยมาอยู่ตั้งแต่สถานีอนามัย นะคะเป็นไม้ จนมาเป็นรพสต ฝันกับตัวเองแล้วก็คุยกับน้องๆว่าจะทำรพสตให้เป็นรพสตในฝัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตรับผิดชอบเราจะดูแลประชาชนในเขตรับผิดชอบให้ ได้รับบริการที่ดีที่สุดนะคะ บอกได้เลยดิฉันทำงานด้วยความทุ่มเท นะคะ คัดกรองเบาหวานความดันเจาะเลือดทำทุกอย่าง นะคะ ในส่วนของหน่วยบริการปฐมภูมิอยากจะสะท้อนให้ทาง ท่านประธานและ คณะกรรมการรพสหลักประกันสุขภาพนะคะ เคยทำงานมา เคยเคยเคยบ่นกับน้องๆว่าวิ่งตามรพสตเอ้ยวิ่งตามสพสช เพราะอะไรคะรพสตต้องทำงาน เชิงลุกแล้วต้องกลับมาคีย์ข้อมูลเพื่อ เพื่อได้งบสนับสนุนจากสพสช ไป นะคะเพราะงบจากสพสชลงไปที่ครับเราต้องทำงานเพื่อให้กับครับแล้วจะได้เงินมาบริหารจัดการที่รพสต นะคะซึ่งตรงนี้ น้องๆนะคะก็สะท้อนให้ฟังว่า การทำงานถามว่าเราท้อไหมเราไม่ท้อเราพร้อมที่จะทำนะคะมี อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะรพสตบางที่มีเจ้าหน้าที่แค่สองคน แต่ต้องทำงาน ทุกอย่าง นะทุกกระทรวง ที่ลงไปที่รพสต เราต้องให้ความร่วมมือทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ ก็อยากฝากท่านทางสปสชด้วยนะคะในส่วนของหน่วยบริการปฐมภูมินะคะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่หน่วยบริการปฐมภูมิ ทั้งแพทย์พยาบาล นะคะนักวิชาการสาธารณสุข นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย หน่วยหน่วยที่เป็นหน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ย บางหน่วยก็คือแค่มีแพทย์หมุนเวียนไม่ได้มีแพทย์ประจำ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากฝากกับทางสปสชว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้ แพทย์เนาะไม่ออกนอกระบบ หรือไม่ไม่ย้ายไปอยู่นอกระบบแล้วอยู่ที่ โรงพยาบาล เนาะโรงพยาบาล ของรัฐอะนะคะแล้วก็ลงไปอยู่ในรพสตที่รพสตจริงๆเพื่อให้บริการกับ พี่น้องประชาชนให้ได้รับการบริการได้ทั่วถึงนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือพยาบาลนะคะ รพสตบางที่นะคะขาดแคลนพยาบาลนะคะเจ้าหน้าที่นะคะอย่างที่ท่านอาจารย์วิวัฒน์บอกอะนะคะ เจ้าหน้าที่ ไม่ได้รับการบรรจุเพราะฉะนั้น ทุกทุกคนเนาะก็ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องตัวเองอะเพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะอยู่รอดได้ ก็ไปอยู่เอกชนนะคะพยาบาลอยู่เอกชน นักวิชาการไม่ได้บรรจุเขาก็ไปอยู่เอกชน นะคะงั้นตรงนี้อยากฝากท่าน ทางสปสชนะคะ ดูแลตรงนี้นะคะ ขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างที่ท่านอาจารย์วิวัฒน์บอกหนูบอกเลยหนูทำงานมาหนูไปสอบพยาบาลวิชาเอ้ยหนูหนูไปสอบนักวิชาการเพื่อจะได้ ในเรื่องของพรบวิชาชีพนะคะก็จนเกษียณมาหนูก็ยังไม่ได้ไม่ได้รับการดูแลตรงนี้นะคะ ค่ะก็ฝากท่านประท่านประธานแล้วก็ทางสำนักงาน หลักประกันสุขภาพตรงด้วยตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ